ฟังเพลงกันม่วนๆแหน่ เอาข่าวเอาข่าวมาฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงนำพร้อมครับ สำหรับสรุปข่าวมื้อนี้นี่ก็โอ้ยเนาะ ติดตามตอนต่อไปครับว่าพ่อใจร้ายคนนี้ เจ้าหน้าที่สิสามารถจับกุมตัวได้บ่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเหลือเด็กน้อยสองพี่น้องห้าขวบและสองขวบ ปลอดภัยดี แต่ผู้เป็นพ่อไหวตัวทันหลบหนีไปได้ครับ จังไหนจังว่าทำร้ายลูกเจ้าของถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปประชดเมียเก่า โอ้ สัวคักสัวแน่ แล้วก็ข่าวอเนจอนาจใจ กรณีที่ผู้เป็นแม่พาลูกสาว เล่ขายโตนี่ละเนาะลูกสาวก็อายุแค่เก้าขวบ เข้าโรงแรมถ่ายคลิปนำพร้อมผู้ชายก็สัวคัก ผู้แม่ก็ยิ่งสัวคัก แถมลูกสาวอีกผู้หนึ่งผู้น้อยๆก็อยู่ในคลิปนำพร้อมโอ้ย ข่าวนี้อเนจอนาจใจอย่างที่สุดครับ รวมไปถึงผัวเพิ่นถูกไฟฟ้าช็อตเนาะผู้เป็นเมียไปซอยตกใจติจังใดจังว่า พลาดตกลงมาผู้ผัวกระแทกพื้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา กับข่าวอุบัติเหตุ หลังจากไปร่วมพิธี ทางศาสนาเพิ่นนั่นละขากลับ ฝนตก ทางโค้งถนนลื่น รถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า คนบาดเจ็บเป็นสิบ เสียชีวิตสองราย มื้อนี้ข่าว ไม่บันเทิงเลยข่าววันนี้ มีแต่ข่าวสลดหดหู่ คะแนนแต่เพลงเนาะคะแนนแต่เพลงคะแนนแต่เพลง สิพาพี่น้องไปสปป.ลาวอีกแล้วบัดนี้ คนขอเพลงมาหลายตั้งสปป.ลาวนี่หลายเพลงที่ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ เพลงนี้ก็ ลงอินเทอร์เน็ตได้สองปีแล้วล่ะ แต่พวกเราเดี๋ยวมาฟังกันนำๆกับปีนี้แล้วเนาะสำหรับเพลงต่อไปที่สิเปิดครับ จากนั้น ก็เป็น ผลงานเพลง เก่าๆนะครับ ไหลไปไม่แน่เก่าแน่สลับสับเปลี่ยนกันไป โดยมีภาวทัตรากุ้งนางครับ ซอยเบิ่งซอยแย่งรายการกัน ข้าวเหนียวส้มตำต้มยำลูกทุ่ง อยู่กับผู้ขาดีเจกล้องห่าวด่องด่องครับ แล้วก็สิมีข่าวฝาก ข่าวฝากเด้อข่าวฝากเด้อผู้ใดฟังวิทยุอยู่ กะ รบกวนฝากอีพ่อเพิ่นนำ หรือว่าอีพ่อฟังวิ